แน่ลง แน่ต่อแถว ว้าวได้แล้ว
นะครับ จากพระเดชพระคุณ พระครู พนมไปที่ โรงเรียนนะครับโรงเรียนภาพยติธรรมนะครับ ขยับไปเลยครับขยับไปเลยครับ ขยับไปเลยครับ ขยับออกไปครับขยับไปเลยครับ ตั้งแถวตั้งแต่ต้นไม้เนี่ยครับเป็นต้นไป ลงพี่ครับถอยลงพี่ครับ เพราะตรงหน้าบริเวณ ท้าวเวสสุวรรณนี้จะมีกิจกรรม นะครับ ถอยครับถอยครับ ขยับลงพี่ครับตรงหน้าบริเวณตรงนี้จะเป็นการแสดง
ขอให้ท่านอยู่ในความสงบนะครับเพราะว่าท่านพระครูจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับ อีก 2-3 นาทีนะท่านจะออกไปให้ท่านพระครูได้ ให้อยู่ในอาการที่สงบนะครับเพราะว่าเราจะท่านพระครูจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ก่อนนะครับหลังจากนั้น10จากจังหวัดมหาสารคาม25 คนนะคณะกองยาว ล้านบาทนะครับท่านเตรียมไว้แล้วตอนนี้นะครับเมื่อวาน500,000วันนี้1 ล้านนะครับท่านพระครูได้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเราจะได้ฟังพร้อมๆกันเลยนะครับว่า ท่านพระครูท่านพูดอะไรกับผู้สื่อข่าวนะครับ ซึ่ง ก็ทุกคนทราบตามนี้นะครับก็คืออยู่ในอาการสงบเงียบแล้วก็สวมหน้ากากกันเราก็จะได้นำ ไมค์นะครับให้ท่านพระครูได้ ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับ เงินสดๆจำนวน1 ล้านบาทที่จะมามอบให้กับญาติโยมในวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้สื่อมวลชน
เจริญสุขไปยังคณะ พี่น้องผู้เป็นข้าโอกาสพระธาตุพนมทุกคนนะครับ พระครู พนมปีชากรหรือพระครูไก่ ที่ญาติโยมทั้งหลายได้รู้จัก ดีใจกับญาติกับโยม เพราะว่าในสถานการณ์โควิดแบบนี้ ปัญหาเกี่ยวกับปากกับท้อง ญาติโยมเฮาก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ด้วยเหตุนี้เองอาตมาภาพ ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดี เนื่องจากว่า หลวงพ่อ วิเวกสุวรรณ ที่เพิ่นมาประจำอยู่วัดพระธาตุพนมนี่ เพิ่นได้ให้โชคพ่อผู้ โดยเบื้องต้น พ่อผู้ก็เป็นผู้ดูแลเก็บกวาดทำความสะอาดทุกเช้า ทุกแรงต้องออกมาเบิ่ง เก็บขี้ธูปเก็บขี้เทียน ต่อน้ำสายยางมาล่าง แจ้งไปทาง inbox เบิร์ดทุกผู้ทุกคน และปรากฏว่าก็มีผู้ใดนำอยู่ประมาณเกือบ200กว่าคนนี่แหละ นะครับในส่วนนั้น แต่ในส่วนของพ่อผู้ มูลเหตุที่ได้นี่ได้ เผอิญว่าไปฉันเพลอยู่ทางแก่งกระเบา ครับไปฉันเพลอยู่แก่งกระเบาครับ มีโยมมา อยากมาเจ้าลอตเตอรี่ให้